เดี๋ยวผมจะแก้แค้นโดยการแปลงร่างเป็นดีซีโร่ผีนะครับทุกคนมันไม่เชิงว่าผี
เอ๊ะ
ทุกคน
skin มัน
อย่างนี้กัน
คุ้นๆจังวะ
อ่ะโอเคเฮ้ย ทุกครับผมตัดไม้ก่อนนะครับทุกคนผมจะเอา
ไอพี่ทำอะไรอ่ะ
สร้างบ้านไงนะไม่ใช่สิตัดไม้จะเอาไปสร้างบ้าน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคมาตัดไม้ระวังนะระวังด้วยนะพี่ระวังนะ
อะไร ตัดไม้ระวังอะไร
เออเออตัดไปตัดเออแต่ระวังด้วยระวังด้วย
อะไรนานา ระวังอะไรตัดไม้
ไม่รู้แต่ระวังด้วย
โอเคโอเคไร้สาระตัดไม้อะไรวะนานา
ใช่ใช่ระวังด้วยนะพี่แต่ไม่รู้อะไรระวังระวัง
ระวังอะไรล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วตัดไม้ระวังอะไรเนี่ยเฮ้ยอยาโอ้ย
เออ ตายแล้วเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
นานา โอ้โหตัดไม้นี่ครับเดี๋ยวนี้หัดทำกับดักเป็นนี่
อืมโอ้ยตัวอะไรตีอ่ะโอ้ยมดกัดเออเตือนแล้วนะก็ไม่ฟัง
โอ้โหทุกคน ยัน ตัดไม้ยังเอาอ่ะได้นานาเดี๋ยวก็จะเจอผีระวังเจอผีนะ
โอ้ยเสียงอะไรนะ
นาเตือนแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมเป็น game mode 0แล้วนะครับเอ้ย game mode 1แล้วนะครับทุกคนนี่ไงอยู่นี่ไงนานาคือเมื่อกี้ผมตัดไม้ผมก็งงระวังอะไรวะนานาคือนานาเอาระเบิดไว้บนต้นไม้ครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องแก้แค้นนานานะเฮ้ยมัน advance ขนาดนี้แล้วเหรอครับทุกคนที่นานาทำกับดักอ่ะใช่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ game mode 1ไปแก้แค้นนานานะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,500 ไลค์ได้ไหมครับทุกคนเอานิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยไปจิ้มหน่อยนะครับทุกคนตรงปุ่มนิ้วโป้งนะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแก้แค้นโดยการแปลงร่างเป็น DZER0 ผีนะครับทุกคนมันไม่เชิงว่าผี d zero แบบ .exe นะครับทุกคนเห็นปะดูครับมันน่ากลัวไหมครับมันไม่เชิงว่าน่ากลัวนี่คือข้างหลังครับนี่ไม่ใช่ข้างหน้านะนี่คือข้างหน้าครับหัวมันกลับด้านนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแกล้งให้หลอนๆเลยนะครับข้างหน้าอยากให้ผมแก้แค้นนานาด้วยอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับย้ำนะครับแก้แค้นนานานะครับทุกคนคอมเมนต์มาเลยสำหรับผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้กลางจอเลยนะครับแล้วไปดูคลิปกันเลย ถึงเวลาแล้วครับ
โอ้ เมื่อกี้เตือนแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมเออก็เตือนไปแล้วว่าตัดไปเลยแต่ระวังนะระวังด้วยไม่รู้ระวังอะไรแต่ระวังเออเขาก็ยังตัดนะคะทุกคนเราไม่ผิดเนาะ
แล้วต้นไม้มันระวังอะไรอ่ะ โอ้โห
แล้วก็ไปตัดต้นนั้นพอดีด้วย
ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะแก้แค้นนานากลับนะครับนี่เอาให้โดนเหมือนเดิมเลย
อืมเราไม่ผิดเราไม่ผิดโอเคโอเค มา ดูกันดีกว่าของในตัวมีอะไรบ้าง
นานาอยู่ไหนอ่ะ
อืม
นานาอยู่ไหน
ไม่มีอะไรเลย
นี่เดี๋ยวผมจะเอาไว้อย่างนี้นะทุกคน
ทิ้งไป ทำไมมีแต่ของซ้ำเนี่ย
ปึ๊บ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 
ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะของในตัวกากอะรอบเนี่ย
โอเคทุกคน
แต่ไม่เป็นไรนะคะพี่นนท์ตายรอบนี้แล้วก็แบบ
ผมเขียนป้ายไว้ก่อน ตัดต้นไม้ความโชคดีนี่ครับ
ได้แกล้งคนอีกแล้ว ใจ ผีเสื้อ เอาหายไปแล้วนี่ไง
นี่ครับทุกคน
นี่ผีเสื้อนะคะทุกคนนี
เอาตรงนี้
่
เป็นทองดีไหม
รู้สึกว่าจะต้องใช้แบบเหยือกปะ
นี่ครับทุกคนผมจะเปลี่ยนเป็นให้ต้นไม้แห่งความโชคดีนะครับ
เหยือกขวดแก้วไม่ใช่เหยือก ขวดแก้วก็พอเออ
ต้นไม้โชคดี ไม่โบยดิไม่ได้ลง
มันจะใช้ขวดแก้วในการ
ไม่เป็นไร
เก็บน้องนะคะ
มาปึ๊บ
โอ๊ย
เฮ้ยตัดต้นไม้แห่งความโชคดี
ทำไมวะอะต้นไม้แห่งความโชคดีอะไรวะ
เฮ้ยทุกคนต้นไม้แห่งความโชคดีได้เสียงอะไรปะ
ต้นไม้โชคดีจริงเหรอตัดแล้วได้อะไรอะลัคกี้บ็อกเนี่ยเหรอ
ตัด ใช่ครับนี่คือต้นไม้แห่งความโชคดีนะครับนานาเอาให้โดนแบบเมื่อกี้เลยตัด
ลองตัดดูด้วย อ่ะ อืม
อ่ะทุบให้เลยกันว้าว
ว้าย ว้าย
เอ้ยไม่ตาย
กินที่จากไหนอะ
ต้นไม้แห่งความโชคดีเฮ้ย
ไม่ตายด้วย โอ้โหเหมือนจะดวงดีนะคะเนี่ยทุกคนนี่แหม
อ๋ออันนี้คือดวงดีคือที่ไม่ตาย
ใครมันทำอะไรหรอวะ
ปรับมืดกันเลย
ใครมันแพ้งล่ะเนี่ยเฮ้ย
อยู่ๆก็มืดเฮียทุกคน
มือเฉยเลย
ผมจะหาแผ่นเพลงที่มันหลอนๆ
เกิดอะไรขึ้นนะ
แผ่นเพลงอันนี้นานาอยู่ไหนอ่ะปึ๊บ
อะไรเนี่ย แต่ว่า ก็เกมมันชอบอะ <laughs> กำลังจะบอกเกมมันชอบบั๊ก
<laughs> เกมชอบปึ๊บเปลี่ยนเพลง
ไม่ละไม่ละอันนี้น่ากลัวเกินอ้าวเพลงนี้อีกละ
เฮ้ยทุกคนดูเพลงครับนี่คือเพลงใหม่นะทุกคน
คืออะไรอะ
เปลี่ยน เอาลงถ้ำเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ
เฮ้ยตัวอะไรกระรอกเหรอเหมือนกระรอกเลยนะทุกคนไม่มั่นใจมันคือตัวอะไรแต่ที่แน่
เดี๋ยวว่า dz0.exe นะทุกคน ไม่ เอา ชีวิตรอดหรอ
ๆไม่เอาชีวิตรอดเหรอเฮ้ย
เฮ้ย dz0.exe
เอ้า dzero.exe
<laughs> ก็คืออะไรก็คือครับ
เดี๋ยวทำไมมาเป็นไฟล์ exe เลยอะทำไมชื่อพี่นนท์อย่างนั้นอะหรือว่าไม่ใช่พี่นนท์วะ
ทุกคน เดี๋ยวผมแก้นานาอย่างนี้ก่อน
พี่นนท์หรือเปล่าวะดีซีโร่นะเว้ย ไม่เอาชีวิตรอดเหรอกำลังเอาชีวิตรอดอยู่ค่ะ
นี่ครับ โอ้โห เอาชีวิตรอดอยู่เหรอนานาระวังเจอผี
เออ ตกใจ creeper หมดทุกคน
นี่ครับเตือนไว้ก่อน
ระวังเจอผี
เอาเลยครับ
บ้า ว้ายนี่มันโลกซอมบี้อ๋อนี่เหรอผี
นานาไม่เชื่อเรื่องผีเหรอนานาได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้นานาเชื่อเรื่องผีเดี๋ยวผมทำเป็นทางหลอนๆก่อนครับนี่ทำอย่างนี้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 ทำเป็นถ้ำเอาไปหลอกนานานะทุกคน
โอเคโอเคนี่คือผี นี่คือผี เฮ้ย ตัวอะไรตาฝาด โอเค
นี่
เกลี้ยง
มันน่าทางจะน่ากลัวนะครับโอเคไปเรามาแกล้งนานากันเลยครับอันดับแรกเดี๋ยวผมเอาล่องหนออกก่อนเอาล่องหนออกก่อนครับ
โอ้ แอะโอ้ยโอ้ยมันมีแต่ monster เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยโว
มาครับทุก้คนมานานาฮึบ
ย เมื่อไหร่โอ๊ะ
เอาแล้ว
ว่าไปแล้วอ่ะ
นะ
เป็นทางลง
ลงมาซิลงมาซิ
โอ้โอ
นี่ครับมายัง ฮึบ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ใครเดินผ่าน
สีดำดำ
ทุกคนรอนานาเดินกลับมาก่อนรอนานาเดินมานะครับ 3 2 1ฮึบ
ตาฝาด น่าจะอ่ะไม่มี
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะทุกคนเห็นปะ
ฮึบ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไปแล้วตกตา
อะไรอ่ะนานาทุกคนเดี๋ยวผมเปิดเพลงอย่างนี้ก่อน
คืออะไรอ่ะ นี่อะไรอ๋อน่าจะตาฝาดไม่เอาไม่เปิดเพลงนี้ไม่
อย่างเงี้ย ฮึบ
เอ๊ะ
ทุกคน
skin มัน
อะไรอ่ะ
ยังอะไรอ่ะ
โอ้ยตกใจเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรมัน
เฮ้ยทุกคนเอางี้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเอาแบบคำถามในคลิปเลยกันทุกคนชอบให้ผมแก้แค้นแบบนานาแบบฮ่าๆหรือว่าหลอนๆดีเลยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับ
กินหลังเหรอใช่ป่าวะ ใช่ไหม skin คุ้นๆว่ะ
ฮึบ
เฮ้ยนั่นไง
ฮึบ
นั่นไง
<laughs> มาสิ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ เอาหาย
หายไปแล้ว
ระวังผีหลอกนะนานา
อะไรวะ
เดี๋ยวผมทำเสียงก่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย มีเสียงจากด้านบนนะคะ
ไม่ใช่ด้านบนครับตรงนี้
ขึ้นไปดู
ไม่ใช่ด้านบนเอ้ยหูฟังอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเช้าแล้วเหรอทุกคนต้องปรับมืดเกมรูดูเดซเข้าฟอลอันนี้เดี๋ยวผมจะรอดักตรงนี้เลยนะครับ
ไม่เห็นตัวมาเลย อันนี้ทางลงอีกรอบนึง ทำไมตอนนี้เป็นรูอ๋อเมื่อกี้เราทำใช่ไหมล่ะ
นี่ดักอยู่ตรงนี้เลย
คือ พี่นนท์เนี่ยว่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะยืนนิ่งเลยครับ
พี่นนท์ทำไมพี่นนท์ดูแบบอันนี้จังเลย
นี่ ยืนนิ่ง
ดูแบบสีซีดๆจังวะ
ฮึบ เอาหาย
เอาหายไปเร็ว
<laughs> เอาหายอยู่นี่ครับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ฮึบ
ยืนโชว์หลังให้อีกอะไรหยิ่งจังเลย
ไม่ใช่หลังครับมันคือ
เอียงของเขาวะทุกคน
นี่ฮะมันคือหน้านะทุกคนไม่ใช่หลัง
เออเมื่อกี้แบบยืนมองหน้าแบบนิ่งๆพี่เดินถอยหลังทำไมอ่ะ
โอ้โหเดินถอยหลังนี่ <laughs> เดินถอยหลังทุกคน
เออเดินถอยหลังทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หลัง
ทำทำไม ไม่ใช่หลัง ฮะ
นี่คือผี
ไม่ใช่หลังแล้ว
ดีซีโร่
มันคือ หน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นวิญญาณตาม
มันจะเป็นหน้าได้ไง
หลอกหลอน
เนี่ยหน้าพี่เนี่ย
คนที่ฆ่าคนที่
พี่คือดีซีโร่เป็นวิญญาณตามหลอกหลอนคนที่ฆ่า อ๋อคือผีดีซีโร่
ฆ่า คนที่ฆ่าต้องตาย
คนที่ฆ่าต้องตายอ๋อเลยเป็นดี
โอ้โหทำไมไม่กลัวเลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเสื้อข้างหน้าพี่นนท์นี่หว่า
โอ้โหเจ๋งมากเลยครับโอ้โห
นี่มันข้างหน้า แต่นี่มันหน้าเขาเอ๊ะ
อ้าว เอ้า
คืออะไรอ่ะทำไมคออยู่งั้นอ่ะ
ผีไง ตกใจ
ผี
กลัวหน่อยดิ
ใช่หรอโอ้โห
กลัวผีหน่อยกลัวผีหน่อย
กลัวหน่อยอ่ะกลัวกลัวกลัว
โอเค
เออกลัวจังเลย
โอ้ผีมาแล้ว
มูเง
เมื่อกี้ยังตกใจอยู่เลยทุกคน
มูเง กลัวผีจังเลยงับ
นานาเหมือนนานาจะยังไม่ค่อยกลัว
ไป
แล้วก็เอานี่ไปเลยกัน
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย Wither Skeleton อยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
Wither Skeleton แล้วก็ brightness นะครับมืดไปดิ
อุ้ยชิบหายโดนละอ้ว
มืดไปดิ อ้าว
ตาย เอาของหายด้วยอ่ะ
มืดไปตอนนี้นานามืดอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงหลอนให้ตอนนี้นานามองเห็นผมหรือเปล่า
คืออะไรอะโดน warp มาแล้วแบบติดสถานะสรุปยังไงเนี่ยเฮ้ยพี่ถือของกลับหลังได้ด้วยเหรอ
สถานะอะไร ไม่สถานะอะไรนานา
สถานะพี่น้องเพื่อน
<laughs> อะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ย
ไปเน็ตว้ายว้าย
หลอนๆผมต้องให้นานากลัวอะไรครับ
ไปด้วย เฮ้ยมองไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ปึ๊บใครอยากเห็นมุมมองนานาบ้างเดี๋ยวผมให้ดู
เสียงอะไรอะ
เนี่ยมุมมองนานามันจะประมาณนี้นะนี่
อ๋อนี่ ศพเรา ไหนอะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยนานาหาย
ตามแผ่นเสียงขอโทษขอโทษเสียบรรยากาศใช่ไหมเสีย
ปะ
โทษทีโทษทีโทษที <laughs> ทำไมมันยิ่งน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ย
<laughs> มันเสีย นี่
เอ้า
นี่นี่
นี่อะไรอะ
ปักให้เต็มเลยครับทุกคนเฮ้ยนานากลัวหน่อยเถอะว่านานาไม่กลัวผีนานากลัวอะไรใครรู้
พี่ปักท็อตทำไมอะ เฮ้ยแต่คอพี่เขาแบบ
นานากลัวอะไรครับ
แต่คอพี่นนท์แบบยังไงอะอ๋อคออยู่ข้างหน้าใช่ปะไป
คือว่าโดนระเบิด
ใช่เสีย คือคอพี่นนท์อยู่ข้างหน้า
คอหมุน
คือว่า
ระเบิดจากต้นไม้
What the fuck
คือนานาระเบิด
โดนระเบิดโดนระเบิด โดนระเบิดคอหมุนระเบิดจากต้นไม้โอ้
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำ
พูดซะเห็นภาพเลย
ถ้าไม่
ไอ้ชิบหายใครเป็นคนทำ ไม่รู้ค่ะ
ยอมรับ จะเป็นแบบนี้ถ้าไม่ยอมรับจะเป็นอย่างแบบนี้
ไม่ยอมรับจะเป็นแบบนี้ แบบไหนอะ
แบบเนี้ย
อ๋อเป็นแบบนี้
อยากโดนไหม
แบบที่ว่า
เสียงเพลง
คอมาอยู่เอ้ยไม่ใช่หลังอยู่ข้างหน้าปะ
ฮึบ นี่ครับเปลี่ยนไปตามจังหวะเพลงครับทุกคน
ปิดเพลงก่อนน่ากลัวเกินไปแล้วบางที
เปลี่ยนเพลง เอาชีวิตรอดแบบนี้ต่อไปซะนานาต้องเจอผลกรรมกับสิ่งที่ตัวเองทำนานาจะทำยังไง
เอาชีวิตรอด แบบนี้ต่อไปซะ สภาพนี้นะ
ใช่ ใช่ครับนานาจะทำยังไง
คือมันน่ากลัวไปไหมมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
มองไม่เห็นอะไรอ่ะก็
โอ้แต่ก็คล้ายกับที่เราเล่นคลิปนั้นน่ะทุกคน
ไป
มองไม่เห็น
อะไรอ่ะนี่ครับทุกคน
อ๋อไอคลิปที่เราตาบอดอะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับทุกคน
นี่เราเลยมีภูมิต้านทานยังไงล่ะ
ภูมิต้านทานครับพี่โอ้ว่าแล้วทำไมไม่กลัวผี
เว้นแต่จะไม่เจอตัวอะไร
เฮ้ยหายไปก่อนนานาต้องกลัว creeper แล้ว
วิญญาณตามหลอกหลอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วนานา
creeper เฮ้ยเสียงเพราะมันฟ้าผ่าเลย
เฮ้ย
โอ้โห
นี
ต่อห่น้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลย
ถ้าไม่กลัวผีเฮ้ยทุกคนนานาไม่กลัวผี
วิญญาณตามติด วิญญาณตามมาติด
คือนานาไม่กลัวผีใช่ไหมมาครับ
ก็ไม่กลัวอะไร เฮ้ย
ผมพานานามาทะเลเพราะโอ้นานากลัวทะเลนะครับ
เฮ้ย ทะเลโอ้โหแล้วแบบมืดด้วยโอ้
ไม่รู้เป็นไรครับนานาต้องกลัวทะเลนะครับทุกคนเพราะผมก็ไม่เอาฉลามไปด้วย
โห ฉลามเดี๋ยวพี่นนท์ทำอะไรเนี่ยพี่โอ
นี่
้
นานากลัวไหมครับสิ่งที่เรียกว่าทะเล
หายใจเข้า ฉลามไม่เห็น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 
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยทุกคน ฉลามแล้วทำไมฉลามไม่ทำร้าย
ฉลามไม่เห็นฉลามไม่เห็น
ฉลามไม่เห็นเอาเห็นดีซิโร่ว่ายน้ำดีไหม
ไม่เห็นจริงด้วยไม่เห็นจริงด้วยทำอะไรเนี่ยพี่
ครับทุกคน ดีซิโร่ว่ายน้ำ
เฮ้ยเอางี้ดิ
ผีดีซีโร่ว่ายน้ำ
ทะเลนะเว้ย
โอ้โหผีว่ายน้ำผีว่ายน้ำ
กลัวทะเลนะเว้ยเฮ้ยทำไมว่ายน้ำโอ้โหว่ายท่าอะไรวะเนี่ย
จะเห็นมุมมองนานาไหมทุกคน เป็นแบบว่า
นี่คือหลังเขาใช่ไหมนี่คือหน้า
นี่ครับทุกคนฉลามไม่เห็นฉลามไม่เห็น
กลัว
กลัวผีเหรอ
กลัวผีกลัวพี่อ่ะไม่ใช่กลัวผีกลัวพี่เนี่ย
เอ้ากลัวพี่ดีซีโร่
เฮ้ย
ไหนพูดสิใช่ปะ
กลัวพี่ดีซีโร่กลัวพี่ dzero EXE อ่ะ
อ๋ออะ
กลัวพี่ dzero EXE กลัวพี่เลสอ่ะจบ
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ <laughs> กลัวทะเลดิ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมนานาไม่กลัวทะเลวะเนี่ยกลัวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย กลัวทะเลดิอ๋อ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 โทษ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 
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวไม่กลัวนี่อ่ะเอฟเฟกต์หาย
เฮ้ย สถานะหายแล้ว
นี่อ่ะตอน่นี้นานาอยู่กลางทะเลครับ
นี นี
เอาฉลามไปกินนี่
่ อุ้ยทำไมฉลามเยอะงี้เนี่ยทุกคนเรากลัวนะ
ทำไมฉลามไม่ทำลายวะ ฉลามไปเนี่ย
หลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ
ฉลามใจดีเหรอถ้าผม game mode ศูนย์อะ
เราอยากจะลองตี
อยากจะตีเหรอมาดิ
อะไรหมายถึงตีฉลามดิ
เอ้าก็มาดิ
ก็มาดิฉลามไม่ใช่พี่ฉลามตีฉลาม
ไม่
เอา เฮ้ยชิบหายตีผิดตีผิดตีผิด
นั่นน่ะ เฮ้ย อ้าวโดนแล่ตีฉลาม
เฮ้ย โดนแล้วโดนมาเล่น โดนมาลุมเล่นแล้วไอ้ชิบหาย
<laughs> ทุกคนเป็นไงบ้างครับนานา
เฮ้ยวิญญาณตามติดทุกคนเรากลัว ตามมาทำไมเนี่ย
เรากลัว
เฮ้ย
จะเดินตามติดไปทุกที่
เอาไป เอาไป
ไม่เอ้า
อ๋อ
ก็มาดิก็มา
ตามมาค่ะโอเค
ก็มาดิ
เอามางั้นก็คลิปนี้
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งช่องผมช่องนานาด้วยนะครับ
ขอตัวลา ไปก่อน นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 4RC นะคะ
สู้ไม่ได้หรอก
แล้วก็ตอนนี้มาดูกันว่าใครจะชนะ
เรียบร้อยนานาไม่มีทางชนะผมหรอกเฮ้ยบ๊ายบายเกมแขสำเร็จเย้
แพ้จบ ไปแล้วทุกคนบายปุย